สวัสดีครับสาระดีที่ไร่มาตังคะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลองดูครับต้นทุเรียนต้นหนึ่ง ซึ่งกำลังป่วยครับ ลักษณะอาการทุเรียนเริ่มป่วย จะเป็นยังไง มาดูกันครับ นี่ครับ ทุเรียนต้นนี้กำลัง ป่วย อาการเริ่มแรกนะครับ ใบตก เนี่ยครับ ลักษณะใบก็ สีเขียว ซีดๆเหลืองๆนะครับ เป็นทั้งต้นนะครับ ใบตกเมื่อเทียบกับต้นอื่นๆ เนี่ยครับ ทั้งที่ตอนเช้านะครับใบจะกางเพื่อจะรับแสง เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับซึ่งเป็นต้นที่ปกติ เนี่ยครับต้นปกติสีจะเข้มใบมัน ครับ เนี่ยต้นนี้ก็ เห็นได้ชัดครับแตกต่างกันมาก ทั้งสีใบและการ กางใบเพื่อจะรับแสง นี่ครับ ใบสีเศร้าๆ ดูที่ลำต้นแล้วไม่มีโรคนะครับ ประเมินได้เลยว่า ระบบรากมีปัญหาแน่นอนครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะฝังเข็ม เพื่อจะรักษา ผมจะ ราดด้วยคาร์เบนดาซิมเพื่อกำจัด เชื้อราที่ เข้าทำลายระบบรากนะครับ ถ้า ไม่ดีขึ้นอาจจะต้องฝังเข็มหรือไม่ก็ ฝังควบคู่กันไปครับ สำหรับยาที่ผมใช้นะครับ ก็มีคาร์เบนดาซิม นะครับแล้วก็ เมทาแล็กซิล ใช้ ราดที่โคนครับอัตราก็คือ30กรัมต่อน้ำ20ลิตรนะครับ ราดบริเวณรอบๆโคนนะครับใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ครับ แล้วก็ ใช้ขี้เถ้า ถ่านครับ เพื่อปรับค่า pH ในดิน ยับยั้งการเจริญเติบโตของ เชื้อราในดินนะครับ นี่แหละครับทุเรียน เริ่มป่วยเราจะสังเกตได้จาก ใบนะครับ เพราะว่าระบบรากข้างล่างเนี่ยเราจะสังเกตไม่ออก มีอยู่ประมาณ3ต้นครับตอนนี้ที่ป่วยเริ่มเข้าฤดูฝน ครับ ก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ เชื้อราเหล่านี้ เชื้อราที่ก่อโรคเนี่ย เจริญเติบโต ครับ นี่ครับคาร์เบนดาซิม พ่นทางใบก็ได้นะครับ หรือราดก็ได้ อัตราก็คือ30กรัมต่อน้ำ20ลิตร พูดง่ายๆก็คือ3ช้อนแกง ต่อน้ำ20ลิตร นี่ครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณ2บัวรดนะครับ40ลิตร พอ เมื่อลดแล้วก็ค่อยสังเกตอาการนะครับว่า ดีขึ้นไหมแต่ว่าก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ถ้าคิดว่าไม่ดีก็ ราดซ้ำนะครับ ราดไปด้วยแล้วก็ รดน้ำไปด้วยนะครับเพื่อให้ตัวยาซึมลง สู่พื้นนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นเล็ก เนี่ยใบจะลู่ ใบจะตก สีก็จะ ไม่เงาครับ แทนที่ใบน่าจะกางเต็มที่นะครับเพื่อจะรับแสง แต่ใบกลับตก แล้วก็ กิ่งนะครับ จะหยาบๆจับดู แข็งๆหยาบๆนะครับ ยอดก็ แตกออกมาถ้าป่วย หนักๆนะครับ เนี่ย ระยะหางปลาทู ใบอ่อนนี่จะร่วงเลยนะครับ ถ้าป่วยหนักๆมาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ยอดนี่เหลืองนะครับ ใบ จะเห็นความแตกต่างจากต้นปกติได้ ชัดมากครับ นี่ครับเคยแตกใบอ่อนมา แล้วก็ ร่วงครับใบอ่อน ระยะหางปลาทู นี่ครับ ถ้าต้นปกติก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใบก็จะกลางสีเขียวครับ ยอดก็จะเริ่มแตก เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนนะครับ ความชื้นในอากาศมีสูงทำให้ทุเรียนและพืชอื่นๆแตกยอดนะครับ ก็หลายคลิปนะครับที่ผมแนะนำไปว่าวิธีการสังเกตโรคไฟทอปธอร่านะครับ ให้สังเกตที่สีของใบนะครับ อันนี้ก็พามาดูให้เห็นชัดๆนะครับ ว่ามันต่างกันจริงๆสำหรับต้นที่ป่วย ต้นที่เป็นปกติครับ ก็ลองนำวิธีรักษาไปใช้ดูนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ